มาดูถนนหรือสะพานที่มีความสวยงามโดดเด่นทางดินแดนของภาคเหนือกันบ้างนะครับ เริ่มกันที่สะพานห้วยตองจังหวัดเพชรบูรณ์ หรือที่รู้จักกันอีกในชื่อหนึ่งคือสะพานพ่อขุนผาเมือง ซึ่งเมื่อมองจากภาพจากมุมสูงของสะพานแห่งนี้หลายคนคงแอบคิดว่าอาจจะเป็นภาพจากต่างประเทศ แต่จริงๆแล้วก็คืออยู่ที่ประเทศไทยนี่เองนะครับ สะพานห้วยตองเป็นสะพานที่มีตอม่อเป็นไม้เพียงไม่กี่แห่งในประเทศไทย ทำหน้าที่เชื่อมต่อระหว่างภาคเหนือกับภาคอีสาน ช่วงจังหวัดเพชรบูรณ์กับจังหวัดเลย สองข้างทางจะมองเห็นภูเขาป่าไม้ ทรัพยากรที่อุดมสมบูรณ์ เป็นวิวทิวทัศน์ที่สวยงาม เรียกว่าเป็นสะพานตอม่อไม้ที่สูงที่สุดในเมืองไทย เรียกได้ว่าเป็นประตูสู่ดินแดนทางภาคเหนือของประเทศไทย ความพิเศษของสะพานห้วยตองก็คือบรรยากาศที่อยู่โดยรอบ สะพานนั้นพาดผ่านหุบเขาที่ดูสวยสะดุดตาเป็นอย่างมาก ความเขียวขจีที่อยู่ล้อมรอบสะพานห้วยตองนั้น ได้ดึงดูดให้นักท่องเที่ยวหลายๆคน ยอมจอดรถเพื่อที่จะได้สัมผัสกับความสวยงาม ชมวิวสะพานห้วยตองอย่างใกล้ชิด สะพานห้วยตองนี้เป็นส่วนหนึ่งของเส้นทางหลวงหมายเลข 12 ซึ่งนักท่องเที่ยวหรือนักเดินทางที่เดินทางระหว่างภาคเหนือกับภาคอีสาน ไม่ควรจะพลาดที่จะลองใช้เส้นทางนี้ลองดูนะครับ เพราะว่ามีความสวยงามเป็นอย่างยิ่ง และอีกถนนเส้นหนึ่งในภาคเหนือที่มีความสวยงามไม่เหมือนใคร มีความเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองนั่นก็คือ ถนนต้นยาง อำเภอสารภี จังหวัดเชียงใหม่ ถนนสายเชียงใหม่ลำพูน ทางหลวงหมายเลข 106 ถนนประวัติศาสตร์ที่เป็นเส้นทางเก่าแก่ของจังหวัดเชียงใหม่ ด้วยความสวยงามของต้นยางใหญ่สองข้างทางที่รวมระยะทางไม่ต่ำกว่า 10 กิโลเมตร จึงถือเป็นหนึ่งเดียวในประเทศไทยที่มีต้นยางนาอายุกว่า100 ปี ซึ่งในยามเช้าจะพบกับบรรยากาศอันน่าสัมผัสเป็นอย่างยิ่ง ซึ่งเป็นบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความร่มรื่นจากหมอก และเพราะความงดงามของต้นยางที่เรียงรายอยู่นี้ ทำให้ถนนเส้นนี้ยังคงเป็นที่พูดถึงในความงดงาม ความลี้ลับ ประวัติศาสตร์ และถูกบันทึกภาพเก็บไว้เพื่อเล่าสู่รุ่นต่อรุ่นอย่างไม่มีที่สิ้นสุด โดยถนนต้นยางนี้อดีตเคยเป็นเส้นทางสายหลักที่ผู้คนใช้เดินทางเพื่อเข้าสู่จังหวัดเชียงใหม่ จนถูกเรียกว่าเป็นประตูสู่เวียงพิงค์ และสิ่งที่น่าอัศจรรย์ของถนนเส้นนี้คือในแต่ละฤดูเส้นนี้จะมีความงามไม่เหมือนกัน ดังนั้นแล้วใครที่มีโอกาสมาเที่ยวที่จังหวัดเชียงใหม่ ไม่ควรจะพลาดที่จะมาสัมผัสบรรยากาศของถนนเส้นนี้ ไม่ว่าจะเป็นบรรยากาศช่วงเช้า บรรยากาศช่วงเที่ยง และบรรยากาศช่วงเย็น หรือแม้กระทั่งบรรยากาศตอนกลางคืน ก็มีความแตกต่างกันออกไป ถือว่าถ้าได้มาเชียงใหม่แล้วไม่ควรจะพลาด ที่จะมาสัมผัสด้วยตาตัวเอง ถนนอีกเส้นที่มีความสวยงามไม่แพ้กันก็คือถนนโค้งเลข 3 หรือเส้นทางถนนหมายเลข 1081 ในตำบลอวน อำเภอปัว จังหวัดน่าน เป็นถนนที่ต้องผ่านถ้าเดินทางมาจากอำเภอสันติสุขเพื่อที่จะไปยังอำเภอบ่อเกลือ เป็นถนนอีกเส้นที่สวยสดงดงามมากๆ จนมีการเรียกขานกันว่าเป็นถนนมหาชนเลยทีเดียว ซึ่งเป็นที่นิยมของนักท่องเที่ยวในการแวะถ่ายรูปเซลฟี่ที่ห้ามพลาดโดยเด็ดขาด เป็นถนนที่คดโค้งเป็นเลข 3 มีระยะทางแค่เพียง 300 เมตรเท่านั้น โดยสองข้างทางจะปกคลุมไปด้วยต้นไม้เขียวขจีตลอดเส้นทาง ไฮไลท์สำคัญคือในช่วงเวลาเช้า จะมองเห็นพระอาทิตย์ขึ้นบริเวณโค้งเลข 3 พอดี ถือเป็นความลงตัวของธรรมชาติที่สร้างสรรค์ขึ้น และยิ่งถ้ามองจากมุมสูงลงมาจะเห็นถนนเป็นเลข 3 อย่างชัดเจน ซึ่งมีความสวยงามเป็นอย่างยิ่ง ถือเป็นการปั้นแต่งของธรรมชาติอย่างแท้จริง ดังนั้นแล้วใครที่ได้เดินทางมาที่จังหวัดน่านก็ไม่ควรจะพลาดที่จะเดินทางมาสัมผัสกับถนนเส้นนี้ เพื่อที่จะบันทึกเป็นประสบการณ์ที่ดีในการท่องเที่ยว ดังนั้นแล้วจึงถือว่าถนนเส้นนี้เป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คสำคัญของทางภาคเหนือ